ครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน เอาใจคนที่ เขาเรียกว่า เก่งภาษาอังกฤษน้อย <laughs> หรือเก่งภาษาอังกฤษไม่มากเนี่ยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ภาษาอังกฤษก็ความจริงถ้าเรารู้ศัพท์มันก็จะพอเดาๆได้เนาะ แต่ถ้าเราบางทีมันเป็น คำวลีคำอะไรอย่างเงี้ยคำแบบ คำที่เขาใช้เป็น คล้ายๆถ้าภาษาไทยก็แบบ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็นภาษาถ้าคนอังกฤษมาฟังก็อะไรวะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่รู้จักอย่างเงี้ยคำพวกนี้เขาก็เป็นคำสุภาษิตของอังกฤษเนาะบางทีเราก็ไม่รู้ <laughs> แต่ถ้า บางที มันก็มีโปรแกรมที่ช่วยให้เรารู้เนาะแต่ก็รู้ได้ระดับหนึ่งนะ ผมจะมาแนะนำอยู่2โปรแกรม นะ โปรแกรมแรกคือนี่เลย Google Translate แต่คุณก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะบางทีแปลไม่ถูกต้อง ใช้แล้วอาจจะต้องไปถามเพื่อนที่เก่งภาษาอังกฤษด้วยก็ได้นะบางทีนะแต่ก็ผมเอามาแนะนำให้เวลาถ้าคุณเจอเว็บภาษาอังกฤษ เช่นเว็บเดี๋ยวนะเป็นภาษาอังกฤษ อย่าง CNN เนาะ อยากรู้ข่าวเกี่ยวกับโลกCNN รู้ข่าวโลก อยากทันโลกทันเหตุการณ์บ้าง เกิดข่าวอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โหมีแต่ภาษาอังกฤษเยอะแยะเลย อยากจะอ่าน โอ้อยากจะอ่านข้อมูลนี้จังเลย มันเกิดอะไรกันบ้าง คุณก็แค่ copy ตรงนี้เนาะ copy ข้อมูลที่อยากจะอ่าน เช่นอยากจะอ่าน บรรทัดเนี่ย มันแปลว่าอะไรก็ copy แล้วก็มาวาง หน้ามันก็แปลให้ ในต่างประเทศภูมิใจ 2,000 ปีประวัติศาสตร์ที่ดีไม่ดีในโลกของเราวันนี้ อย่างนี้คุณอาจจะไม่รู้เรื่องเนาะแต่ก็พอเดาๆไปก่อน <laughs> แต่เว็บหนึ่งผมเคยเข้าเว็บนี้น่ะ ชื่อเว็บว่า ฉัน รัก แปล เนี่ย เราวางดูนะวางดูแปล มันจะมีผลลัพธ์3ผลลัพธ์เลยนะ เนี่ย ผลลัพธ์ที่1ผลลัพธ์ที่2และผลลัพธ์ที่3ลองดูนะว่าผลลัพธ์ไหนที่ดีที่สุด ผลลัพธ์ที่1นอกจากนี้ประเทศยังมี35ประวัติที่ดีและไม่ดีรูปโลกเรารู้ ว่าวันนี้ <laughs> ประเทศจานนี้ยัง พรั่งพร้อม 2,000 ปีของภาษา2ปี ดีและไม่ดีโลกโลกรู้ ภาษา อันนี้เหมือน Google เลยเนาะ อันนี้เหมือน Google เหมือน Google Translate ตรงนี้ แต่ผมคิดว่าที่ตรงที่สุดเนาะ ก็น่าจะเป็น อันนี้ ผลลัพธ์ที่ 3 ลองไปดูได้ ลองใช้ได้ เนี่ยมันมีภาษาอื่นๆอีกนะ จีนภาษาอะไรอีกก็ใช้ได้ เนี่ย ลองใช้ได้ บางทีการอ่านภาษาอังกฤษนี่ผมคิดว่าเราควรจะ รู้ศัพท์มันอะ แล้วเราอ่านแบบเบอร์เบอร์อะ <laughs> เข้าใจปะ The country อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ นี่มัน นี่มัน ความจริงแล้วมันก็จะ สอดคล้องกันไปเองของมันเนาะ ถ้าเราไม่ได้เริ่มเรียน มาจากหลักการ tense เราจากหลักการ grammar หลักการอะไรเนี่ย เราก็พอจะเดาได้นะ เนี่ย อย่างเนี่ย ถ้าคุณ เนี่ย คุณเห็นเลขปุ๊บอ่ะ อ๋อ 300 นี่แปลว่าอะไร และ 500 แปลว่าอะไร different แปลว่าอะไร แตกต่าง และแตกต่าง และอะไร อย่างเงี้ย คุณก็พอจะเดาออก แต่ที่ผมแนะนำอ่ะ ผมให้แนะนำ2โปรแกรมนี้ แต่ถ้าแนะนำเป็นศัพท์นะ ผมให้ติดตั้งปลั๊กอินเลย นี่ ลองดู <laughs> เจ๋งนะ เนี่ย อยากรู้คำว่านี้ อยากรู้คำว่า sleep แปลว่าหลับนะ คลิกเข้าไป น่า หลับสนิท มืด น่า อยากรู้นี้ คำว่านี้ คิด แต่ง หายใจ อย่างนี้เราก็รู้ภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นเนาะ แล้วก็ แต่การที่จะรู้ ภาษาอังกฤษบ่อยๆ เก่งภาษาอังกฤษบ่อยๆ เราก็ต้อง จำศัพท์มันให้ได้ แล้วการจำศัพท์ เขาบอกว่า ถ้าจำแล้ว ไม่นำไปใช้ก็ไม่เกิดอะไร ใช่ปะ เราต้องมาใช้ด้วย ผมก็เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ ถึงจะเรียนมากี่ปีแล้วก็ช่างเถอะ เนี่ย อย่าง mixer เนี่ยเพราะชามใหญ่ หรือสำหรับผสมอาหาร เนี่ย ก็เลย water mixer นี่เหรอ ก็เป็นอะไรที่ใหญ่ๆผสม อะไร mixer อะไรกันเนี่ย เป็น เบอร์รี่ และ and เป็นกิจกรรม เดี๋ยวนะแป๊บนึง และเป็น อะไรตะเกียบอะไร <laughs> เนี่ยเราก็ดูไปถ้ามันอันนี้ผมไม่รู้เนี่ย half s นี่แปลว่าอะไรวะ <laughs> half and half ลองค้นหา บางทีมี s บางทีไม่มี s ก็ดีนะ กระโดดขาเดียว อ๋อ อาจจะเป็น แดนจิงโจ้เปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้พาดหัวข่าวมาเนาะ เราไม่รู้บางที เนี่ยก็ได้นะ ก็ เราก็ อ่านดู ส่วนใหญ่ผมอ่านเกี่ยวกับของไอทีอ่ะ มันก็จะมี เรื่องของ มันมีค่าอยู่แล้วอ่ะ เช่นแบบโวลต์บ้าง ตัวนี้ใช้กี่โวลต์ ตัวนี้ความดังกี่เดซิเบล ตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ย ผมอ่านพวกนี้ผมรู้เรื่องเนาะ แต่ถ้าไปอ่านบทความบทอะไรอย่างเงี้ย มันก็ บางทีต้อง ให้คนที่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะ เขามาช่วย ในการ แปลภาษาอังกฤษให้ด้วย นะ บางทีประโยคนี้แปลว่าอะไรถึง <laughs> อย่างเงี้ย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษครับ ขอบคุณครับ ครับ ลืมอีกแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดถูกใจ กดอะไรทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ ไม่กดก็ไม่เป็นไรนะ